สวัสดีครับพบกับช่องไม่มีไรทำรับนะครับ นี่มารีวิวที่นอนครับ อันนี้ก็เป็นน้องที่กำลังถ่าย Roblox อยู่นะครับ นี่ครับหน้าตา
เนี่ย
นี่ครับ
ไปเอ้า
นี่ครับเอาแท็บเล็ตผมมาเล่นครับ นี่ก็เป็นสถานที่ถ่ายคลิปผมนะครับ อันนี้ก็เป็นที่นอนของน้องผมนะครับ นี่ครับข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่แล้วข้างนอกเต้นผมก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับเป็นลายทหารลายพรางนะครับ อันนี้นอนพ่อไม่นอนอยู่บนนู้น อุ๊นี่นะครับที่นอนผมก็จะเป็นประมาณนี้ก็ถ้ารกก็ขออภัยด้วยนะ ก็กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ นี่ครับในนี้ก็จะเป็นที่นอนของผมเอง นี่ครับ ก็จะเล็กๆนิดนึงแต่ก็พอนอนได้นะนี่ครับ โอ๊ยกล้องไม่โฟกัสครับ นี่ครับ ก็จะมีพัดลม เปิดได้ด้วย แต่เสียงดังไปนิดนึงตั้งมาตรงนี้ครับ ก็จะมีนี่ครับ ไม่ใช่โทรศัพท์นะครับ นี่จะเป็นเครื่องพ่นไอน้ำแว่นตาแล้วก็สายชาร์จนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เก็บไว้ครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ Pop It นะครับ นี่นะครับเล่นโชว์นี่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากเห็นรูปตาในตาโทรศัพท์แบบนี้เดี๋ยวผมเอาไปให้ดู ก่อนที่จะไปดูก็โอ๊ยขอโทษเห็นเท้าก่อนที่จะไปดูก็ <coughs> ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่มีคนดูเลยครับผมครับ มาจากเต้นแล้วลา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 เฮ้ยเรามีหมาน้อยด้วยมีสุนัขเล็กด้วย <coughs> นี่ฮะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ของพ่อนะครับ มันจะเป็นรุ่นจีนแดงนะครับ ก็ได้แล้วไม่บอกรหัสนะครับ นี่ครับพ่อก็จะดูหนังอยู่นะครับ ก็วางไว้ที่เดิมครับ มีอะไรเซอร์ไพรส์ทุกคนด้วย หนึ่ง สอง สาม ไปดู นี่ไง ถุงเงิน น้องชื่อถุงเงินนะครับ น้องก็จะนอน แล้วก็จะรบกวนน้องนิดนึง นี่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้องขึ้นมาให้ดู น้องทำไมร้องไห้อะ น้องมานี่ก่อน มานี่ก่อนมา โอ้ยเจ็บ น้องเจ็บ ขอโทษ ถุงเงินมานี่ก่อน อึ๊บ นี่ครับ น้องก็จะประมาณนี้ ถุงเงิน นี่ครับ เป็นตัวผู้หญิงนะครับ นี่ค่ะ น้องชื่อถุงเงิน เดี๋ยวเราจะให้น้องนอนก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็เสร็จแล้ว อย่าว่าไม่มีคนเอามาน้องนะ มีมุ้งอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็มีผ้าดำปิดไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ